ครับ สวัสดีครับ นะจาก ประเด็นของ การเปลี่ยนแปลงของ FMEA เวอร์ชันใหม่นะครับ ที่ผมได้ลงคลิป ที่ มีการแนะนำไว้ว่า ในส่วนของเวอร์ชันใหม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเนาะก็จะมีประมาณ 10 ข้อนะครับ ที่ผมอัพไว้ใน YouTube นะครับ รวมทั้งตอนไป in-house training กับนักเรียนนะครับ ก็จะอธิบายนะความ จุดแตกต่างนะส่วนเพิ่มเติมต่างๆของเวอร์ชันใหม่นะครับ ทีนี้มันก็มีคำถามอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าแล้วแบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์มของเวอร์ชันที่ 4 นะครับ นี่คือเวอร์ชัน4 นะครับนะ เวอร์ชันที่ 4 ซึ่งมันจะมี แบบฟอร์มตั้งแต่ A จนถึง H นะครับนะอันนี้ผมเลือกมาเป็นแบบฟอร์ม B boy นะครับนะแบบฟอร์มของเวอร์ชันที่ 4 นะครับ ซึ่งพวกเราก็จะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ แบบฟอร์มของเวอร์ชันที่ 4 สอดคล้องกับแบบฟอร์มของเวอร์ชันใหม่ยังไงบ้างนะอันนี้เป็นแบบฟอร์มของเวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งเวอร์ชันใหม่มันแบ่งออกเป็น 7 step นะ7 step ของการ7 step approach นะครับ 7 ขั้นตอนของการประเมินนะซึ่งในแบบฟอร์มจะมีอยู่ทั้งหมด 6 step step ที่ 1 ถึง step ที่ 6 นะครับนะ มีคำถามเกิดขึ้นมาว่า นะฮะแบบฟอร์มของเวอร์ชันใหม่นะครับ มันสัมพันธ์กับแบบฟอร์มของเวอร์ชันเก่านะยังไงบ้างนะฮะ ช่องไหนสัมพันธ์กับช่องไหนนะครับ process ไหนสัมพันธ์กับ process ใดนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าในส่วนของแบบฟอร์มเวอร์ชันใหม่นะครับ FMEA AIG and VDA นะของเวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ละช่องนะฮะแต่ละ step มันสัมพันธ์กับแบบฟอร์มของเวอร์ชันเก่าช่องไหนบ้าง นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ทั้งสองแบบฟอร์มมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถที่จะ transfer ข้อมูลได้อย่างถูกต้องนะครับ จาก แบบฟอร์มเวอร์ชันใหม่ แบบฟอร์มเวอร์ชันเก่านะครับ เข้าสู่เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยให้เรานะครับ ทราบว่า นะมันแต่ละแบบฟอร์มทั้งสองนะมีความสัมพันธ์ยังไง ช่องไหนสัมพันธ์กับช่องไหนนะครับ ซึ่งผมจะอิงกับแบบฟอร์มของเวอร์ชันเก่านะครับแล้วจะบอกคุณว่าแบบฟอร์มเวอร์ชันเก่านะครับ มันสัมพันธ์กับ step ไหนของเวอร์ชันใหม่ข้อที่เท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับ สำหรับ FMEA เวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่นะครับนะซึ่งผมจะใช้แบบฟอร์มของเวอร์ชันเก่านะครับนะ ใช้แบบฟอร์มของเวอร์ชันเก่านะเป็นตัวตั้งต้นนะครับว่าในส่วนของเวอร์ชันเก่านะถ้าคุณจะ transfer ไปเวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ละช่องของเวอร์ชันเก่ามันสอดคล้องกับ step ไหนของเวอร์ชันใหม่ สอดคล้องกับ step ใดข้อไหนของเวอร์ชันใหม่นะครับ นะเบื้องต้นนะครับ ดูตรง step ที่1นะฮะ step 1ของเวอร์ชันใหม่ก็คือตรง header ตรงหัวนะฮะ header นะครับ ตรงหัวกระดาษเลยนะครับ ตรงที่เรามีการใส่ข้อมูลต่างๆนะครับ นะทีนี้ในส่วนของเวอร์ชันใหม่นะครับ นะช่อง นะในส่วนของเวอร์ชันเก่านะครับ ที่มันสอดคล้องกับเวอร์ชันใหม่นะครับ อันดับแรกเลยครับช่อง Item นะครับช่อง Item จะสอดคล้องกับ step ที่1นะฮะ1.5 1.5 ถ้าคุณเข้าไปดูนะครับ มันจะเป็นเรื่องของ subject นะครับนะ item จะตรงกับ subject นะครับของ 1.5 นะส่วน 1.4 นะฮะ model year กับโปรแกรมนะฮะจะตรงกับ step ที่ 1.4 นะหัวข้อที่ 4 ครับนะจะเป็น model year กับแพลตฟอร์มนะครับนะ core team นะฮะ core team จะสอดคล้องกับ step ที่ 1 ข้อที่ 8 นะครับ 1.8 เนาะ step ที่ 1 ข้อที่ 8 เป็นเรื่องของ cross functional team นะครับนะเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะฮะจากทีมงานหลักเป็นทีมงานที่เกี่ยวข้องกับหลายแผนกครับหลายส่วนงานนะครับ process responsibility นะครับนะอันนี้ยังใช้ชื่อเดิมนะครับ เป็น step ที่ 1 ข้อที่ 10 นะครับ 1 ข้อที่ 10 นะครับ ส่วน key date ก็ยังเป็น step เดิมครับ step ที่ 1 ข้อที่ 9 นะครับ key date นะครับ ลองไปดูนะฮะเรื่องของวันที่เริ่มจัดทำนะครับนะ FMEA data ครับ FMEA data นะครับนะ original ครับ step ที่ 1.6 นะครับนะ step ที่ 1 ข้อที่ 6 นะครับนะ step ที่ 1 ข้อที่ 6 นะครับนะ FMEA number นะครับก็จะเป็น step ที่ 1 ข้อที่ 9 นะครับอาจารย์ขยายนะครับ FMEA number นะครับจะเป็น step ที่ 1 ข้อที่ 9 นะครับนะส่วน FMEA revision นะครับจะเป็น step ที่ 1 ข้อที่ 7 นะครับ step ที่ 1 ข้อที่ 7 นะครับลองไปเปิดดูนะครับนะในส่วนของ step ที่1นะที่มีความสอดคล้องกับเวอร์ชันเก่านะครับนะ item เป็น step ที่ 1.5 นะครับ Model Year โปรแกรมสอดคล้องกับ step ที่ 1.4 มีเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยครับ เป็น Model Year กับแพลตฟอร์มนะครับ Core Team step ที่ 1.8 นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Cross Functional Team นะครับ Process Responsibility step ที่ 1.10 นะครับ อันนี้ใช้ชื่อเดิมนะครับ FMEA Data นะ Original ครับ step ที่ 1.6 FMEA Revision นะฮะกรณีมีการแก้ไข revise step ที่ 1.7 นะครับ แล้วก็ FMEA Number step ที่ 1.9 นะครับนะอันนี้เป็นความสอดคล้องของ step ที่ 1 นะครับ Plan and Preparation นะครับของ FMEA เวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่านะครับอ่ะมาดูต่อครับ มาดูต่อนะ ช่อง process step นะฮะช่อง process step นะหรือฟังก์ชันนะฮะสอดคล้องกับ FMEA step ที่ 2.2 นะครับ FMEA step ที่ 2.2 step 2 ของ FMEA นะเป็นขั้นตอนของ structure analysis นะฮะเป็นในส่วนของ structure analysis นะครับนะซึ่ง 2.2 จะเป็นในส่วนของ process item นะครับ process item นะ process item ก็คือ process หรือ process flow chart ขั้นตอนการผลิตนะครับนะดังนั้น process step นะฮะหรือฟังก์ชันของเวอร์ชันเก่านะครับ ก็คือ step ที่ 2.2 นะ process item ของเวอร์ชันใหม่นะครับ นะส่วนช่อง requirement นะครับข้อกำหนดนะช่อง requirement นะครับนะจะสอดคล้องกับ step ที่ 3.2 นะหรือขั้นตอนของนะฮะเรื่องของ function analysis นะฮะ function analysis นะซึ่ง 3.2 จะเป็น function of the process item นะครับ function of the process step นะครับ function of the process step นะครับในส่วนของ step ที่ 3.2 นะครับ นะ ช่องต่อมาครับ potential failure mode นะฮะ potential failure mode นะหรือเรื่องของ ข้อบกพร่องนะครับนะหรือเรื่องของข้อบกพร่องหรือจุดบกพร่องนะครับนะจะสอดคล้องกับ step ที่ 4.2 step ที่ 4 คืออะไรฮะ step ที่ 4 ก็คือ failure analysis นะครับ failure analysis นะ 4.2 จะเป็นเรื่องของ failure mode นะฮะ failure mode นะครับนะช่องของ failure mode นะซึ่ง failure mode ก็จะบอกถึงความบกพร่องที่เกิดขึ้นในส่วนของไอ ขั้นตอนที่ product ที่เราทำการผลิตของขั้นตอนนั้นๆนะครับนะ ช่องต่อมาครับ potential effect of failure นะครับนะผลกระทบของความล้มเหลวนะฮะผลกระทบของความล้มเหลว จะสอดคล้องกับ step ที่ 4.1 นะครับ 4.1 นะ 4.1 ก็จะเป็นขั้นตอนของ failure analysis เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับนะ ซึ่ง 4.1 จะเป็นในส่วนของ failure effect นะครับ failure effect นะครับที่กระทบต่อ in plant ship to plant นะหรือ end user นะครับ failure effect นะหรือ FE นะครับ FE นะครับ นะซึ่งในส่วนของ failure effect นะฮะหรือ potential effect of failure ของเดิมนะฮะนะผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อ in plant ship to plant แล้วก็ end user นะครับ เราจะต้องเปิดในเรื่องของตารางความรุนแรง severity นะฮะซึ่งช่อง severity นะฮะของเวอร์ชันเก่า ก็จะตรงกับเวอร์ชันใหม่นะครับนะก็คือเป็นของ step 4เหมือนกันครับ เป็นการเปิดตาราง S นะฮะหรือตารางความรุนแรงนะครับนะซึ่งตารางความรุนแรง severity ของเวอร์ชันใหม่นะครับ มันจะแบ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ 3 ส่วนนะครับนะ3ส่วนถ้าของเดิม 2 ส่วนนะ3ส่วนนี้ก็คือ in plant กระทบต่อกระบวนการผลิตของเราต่อขั้นตอนการผลิตของโรงงานเราครับ2ครับกระทบต่อ ship to plant นะ ship to plant ก็คือลูกค้าที่เรามีการส่งงานนะลูกค้าที่เรามีการส่งงานนะครับให้กับลูกค้าของเรานะกระทบอาจจะถึงขั้นต้องไปตรวจร้อยคัดร้อยนะหรือถึงขั้นอาจจะต้องหยุดไลน์ผลิตนะ1ชั่วโมงมากกว่า 1 ชั่วโมงหรือ 1 กะเป็นต้นไปนะครับ ก็ลองไปดูในตารางของ severity นะครับนะดังนั้น ช่อง severity ของเวอร์ชันเดิมจะเป็นการเปิดตารางนะครับ เป็นการเปิดตารางนะเหมือนกับเวอร์ชัน ใหม่ก็เป็นการเปิดตารางเหมือนกันนะครับ ช่องต่อมาครับ Classification นะฮะนะ classification ซึ่งเราจะใส่จุด SC ใช่ไหมฮะ SC point นะเป็น symbol ของ SC นะ FMEA เวอร์ชันใหม่นะครับนะ ในส่วนของ FC SC นะฮะจะกล่าวเอาไว้ใน step ที่ 5 และ 6 ครับ step ที่ 5 และ 6 นะครับ step ที่ 5 เป็นในเรื่องของ risk analysis นะครับ step ที่ 6 เป็นในเรื่องของ optimization นะครับ ซึ่งในส่วนของ SC นะฮะ ทั้ง step 5 และ step 6 ครับ จะใช้ชื่อว่า SC of product นะครับ ช่อง SC of product นะครับนะซึ่งจะอยู่ในช่องท้ายๆของ step ที่ 5 และ step ที่ 6 นะฮะลองไปดูนะครับ ช่องต่อมา potential cause of failure นะครับ potential cause of failure นะหรือสาเหตุของความล้มเหลวนะครับ สาเหตุของ fail นะครับนะ จะสอดคล้องกับเวอร์ชันใหม่ step ที่ 4.3 นะครับ potential cause of failure จะสอดคล้องกับเวอร์ชันใหม่ step ที่ 4.3 step ที่ 4.3 ก็คือ failure analysis นะครับ ช่องที่ 3 จะเป็น failure cause นะครับ failure cause นะหรือสาเหตุที่เกิดขึ้นครับ failure cause of the work element นะครับนะสาเหตุที่เกิดขึ้นจากปัจจัยการผลิตต่างๆ จาก work element ต่างๆนะครับนะ potential cause of effect จะ สอดคล้องกับ step ที่ 4.3 นะครับนะ ช่องต่อมาครับ occurrence โอกาสในการเกิดนะครับ ซึ่ง occurrence ของเวอร์ชันเก่านะฮะก็จะตรงกับเวอร์ชันใหม่เลยครับ ก็คือเป็นการเปิดในเรื่องของตาราง occurrence นะครับ ซึ่งตาราง occurrence จะอยู่ใน step ที่ 5 นะ step ที่ 5 เป็น risk analysis นะครับ step ที่ 5 เป็น risk analysis นะครับ นะเปิดตาราง risk analysis occurrence นะครับของเวอร์ชันใหม่นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ตารางนะครับนะ โอกาสเกิดจากการพยากรณ์ โอกาสเกิดตามช่วงเวลา และโอกาสเกิดกับ จำนวนงานที่ผลิตนะครับนะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตารางนะคุณต้องไปดูนะครับว่าคุณจะเลือกใช้ตารางไหนนะพยากรณ์ นะตามช่วงเวลาหรือตามยอดการผลิตนะครับนะ ช่องต่อมา current process control prevention นะฮะ current process control prevention และ current process control detection นะเอา 2 ช่องเลยนะฮะเรื่องของ การควบคุม เรื่องของนะฮะ current process control prevention คือการป้องกันในปัจจุบัน ส่วน current process control detection คือการตรวจจับในปัจจุบันนะครับนะ ในปัจจุบันคุณมีการป้องกันสาเหตุยังไง และในปัจจุบันคุณมีการตรวจจับ ความล้มเหลวหรือสาเหตุยังไงนะครับนะซึ่งทั้งสองช่องนี้ครับจะสอดคล้องกับ step ที่ 5 นะครับ จะสอดคล้องกับ step ที่ 5 นะ current prevention control Current Prevention Control กับ Current Detection Control นะครับนะการ ควบคุมการป้องกันในปัจจุบัน และการควบคุมการตรวจจับในปัจจุบันนะครับนะซึ่งทั้งสองช่องนี้นะฮะทั้งเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ก็ใช้เป็นช่องเดียวกันเลยนะครับนะการควบคุมการป้องกันในปัจจุบันนะความหมายคือณปัจจุบันนะครับ เรามีการป้องกันในส่วนของสาเหตุนะในส่วนของสาเหตุนะที่จะส่งผลให้เกิดต่อปัญหาของเรานะครับ มียังไงบ้างนะส่วน current detection control นะครับนะช่องนี้นะฮะ current detection control นะ การตรวจจับในปัจจุบันนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือวัดต่างๆนะครับนะเครื่องมือวัดที่เป็น variable data นะที่เป็นสเกลที่เป็น go no go นะครับหรือการตรวจโดยสายตา หรือการตรวจวัดโดย อัตโนมัติต่างๆนะครับนะใช้ในการตรวจจับเรื่องของความล้มเหลวนะหรือใช้ในการตรวจจับในเรื่องของสาเหตุนะครับนะตรวจได้ทั้งที่เป็น automatic ทั้งที่เป็น variable data นะพวกดิจิตอลต่างๆนะฮะหรือสเกลนะเป็นพวก gauge check go no go gauge นะครับนะรวมทั้งการตรวจโดยสายตานะครับ นะซึ่งในส่วนของ current detection control นะการระบุเครื่องมือในส่วนของการตรวจวัดตรงนี้นะครับ ก็จะสอดคล้องกับช่อง detection นะ detection นะครับหรือในส่วนของตารางการตรวจจับนะสอดคล้องกับ step ที่ 5 นะ ก็คือการเปิดตาราง detection นะครับ ความสามารถในการตรวจจับ ช่องต่อมานะครับ detection นะครับหรือการเปิดตาราง detection นะความสามารถในการตรวจจับนะครับ ซึ่งตาราง detection นะครับซึ่งตาราง detection นะ ก็จะสอดคล้องกับ step ที่ 5 นะครับ step ที่ 5 นะเปิดตาราง detection เหมือนกันนะ step ที่ 5 risk analysis นะครับ ตาราง detection ของเวอร์ชันใหม่นะครับ จะนำเรื่องของการประเมินเกรด R&R เป็นตัวช่วยนะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะในการเลือกนะเลือก rank หรือเลือก level ในการประเมินนะครับนะ ทั้งเกรด R&R ที่เป็นในส่วนของ variable data และ attribute data นะครับ ดังนั้น detection ของเวอร์ชันใหม่คุณต้องนำผลการประเมินเกรด R&R เป็นส่วนหนึ่งนะในการประเมิน rank ของ detection ด้วยครับว่าจะอยู่ที่ rank เท่าไหร่นะ6 7 หรือ 8 นะครับนะ ช่องต่อมาครับ ช่องของ RPN นะครับ RPN เนาะ RPN นะครับ RPN นะครับนะหรือการ คำนวณในเรื่องของค่าความเสี่ยงนะครับ หรือตัวเลขความเสี่ยงที่เรามีการตั้งขึ้นมานะครับ ในส่วนของเวอร์ชันใหม่ เราจะไม่มีการคำนวณ RPN นะครับนะซึ่ง RPN เดิมคือนะฮะนำความรุนแรงคูณด้วยโอกาสเกิด และคูณด้วยการตรวจจับ S คูณ O คูณ D นะซึ่งเราจะมีการตั้งเป็นคะแนนเอาไว้นะหรืออาจจะอิงจากคะแนนของลูกค้านะครับนะเวอร์ชันใหม่จะไม่ใช้การเปิดไม่ใช้การคำนวณนะครับ แต่จะใช้เป็นการเปิดตารางนะเรียกว่าตาราง AP นะครับ step ที่ 5 นะดังนั้น RPN จะสอดคล้องกับ step ที่ 5 ในส่วนของการเปิดตาราง AP นะ AP คือ Action Priority นะฮะเป็นตารางที่จะนำ SOD นะมาจับกลุ่มนะครับตารางคะแนน S คะแนน O คะแนน Detection เอามาจับกลุ่มนะครับนะซึ่งในการจับกลุ่มนี้จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม High Risk Medium Risk และ Low Risk นะอยู่ที่ว่าคะแนนที่เรามีการนำมาจับครับ SOD มันจะตกอยู่ในกลุ่มไหน กลุ่มของ High Risk กลุ่มของ Medium Risk หรือกลุ่มของ Low Risk นะครับนะนี่คือช่อง RPN นะครับ ถัดจากช่อง RPN นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่านะฮะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ จะเป็นข้อมูลที่เราต้องมีการ action นะครับนะความหมายคือว่าถ้า RPN ของเรามันเกินเกณฑ์นะของเวอร์ชันเก่าเนาะเราจะต้องระบุในเรื่องของ recommend action นะครับว่าเราจะมีการทำยังไงบ้างนะครับนะใครเป็นผู้รับผิดชอบนั่นนู่นนี่นะครับนะ แต่ของเวอร์ชันใหม่อย่างที่บอกครับเราไม่ใช้ RPN นะเราใช้ AP ดังนั้นในส่วนของ AP นะครับถ้า ตาราง AP ที่เราเปิดนะครับตกอยู่ในส่วนของ High Risk ความเสี่ยงสูงนะครับหรือ Medium Risk นะฮะซึ่ง Medium Risk มีให้คุณเลือก 2 ทางคือ 1 คุณดำเนินการปรับปรุงนะฮะหรือเปลี่ยนวิธีการตรวจนะครับนะก็คือเหมือนกับ Action ของต้อง Action เหมือน RPN ตัวเก่านะครับ หรืออีกเคสหนึ่งคือ Medium Risk นะครับถ้าคุณไม่ต้องการปรับปรุงหรือไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงใดๆคุณต้องมีหมายเหตุนะครับมีเหตุผลนะครับ ซึ่งเหตุผลที่จะแสดงว่า ทำไมเราถึงไม่ action นะครับนะเหตุผลที่จะไม่ action เนื่องจากกระบวนการของเรานะตอนนี้มันก็สามารถตรวจจับได้ดีอยู่แล้วนะคุณก็ต้องไปลงหมายเหตุลงในช่อง แสดงเหตุผลในช่องหมายเหตุนะครับ โอเคทีนี้ช่อง recommend action นะครับของเวอร์ชันเก่าจะสอดคล้องกับ step ที่ 6 step ที่ 6 คือ optimization นะครับนะซึ่งของเวอร์ชันใหม่ครับจะแบ่งเป็น prevention action และ detection action นะครับจากเดิมนะ มีแค่ช่องเดียวคือ recommend action นะความหมายคือคำแนะนำสำหรับการดำเนินการต่างๆ ว่าคุณจะปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้าง แต่เวอร์ชันใหม่แยกให้เลยนะว่าคุณจะ action ในเรื่องของการป้องกันยังไงนะนั่นคือคุณอาจต้องไปปรับปรุงในเรื่องของวิธีการป้องกันเดิมของคุณ ให้มันมีความชัดเจนขึ้น ให้มันมีความหลากหลาย หรือมีความถี่มากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ detection action นะฮะก็คือ action ในส่วนของการตรวจจับ ซึ่งคุณอาจจะต้องไปเปลี่ยนวิธีการตรวจเปลี่ยนเครื่องมือในการตรวจเปลี่ยน ในเรื่องของ ขั้นตอนวิธีการตรวจต่างๆนะครับเปลี่ยนขั้นตอนการตรวจเปลี่ยนเครื่องมือในการตรวจให้มันตรวจจับได้ดีขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนเครื่องมือนะครับในการตรวจมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะ ยกอย่างเช่น จากเดิมคุณตรวจด้วยสายตานะใช้ appearance นะครับ แต่คุณอยากจะให้มันมีการตรวจจับที่มีความแม่นยำขึ้น คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวเลเซอร์หรือสแกนเนอร์ในการตรวจ appearance ซึ่งมันก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นพอสมควรดังนั้น detection action อาจจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ อาจจะต้องใช้วิธีการตรวจเดิม แต่เราไปปรับปรุงในเรื่องของ prevention แทนนะครับ นี่คือช่องของ recommend action นะครับ ช่องต่อมานะครับนะ responsibility and target completion date นะครับนะซึ่งในส่วนของเวอร์ชันใหม่นะครับนะในส่วนของเวอร์ชันใหม่นะมันแบ่งออกเป็น 2 ช่องนะครับ ของเก่ามันรวมกันเลยใช่ไหมฮะนะผู้รับผิดชอบและเป้าหมายที่จะ complete นะครับว่าจะเสร็จ complete เมื่อไหร่ ของเวอร์ชันใหม่ครับมันแบ่งออกเป็น 2 ช่องนะก็อยู่ใน step 6เหมือนกันนะฮะช่องหนึ่งเรียกว่า responsible นะ responsible person name นะให้ระบุในส่วนของผู้รับผิดชอบนะครับ ซึ่งต้องระบุชื่อด้วยครับ person name ด้วยนะว่าเป็นใครนะฮะนะระบุชื่อเลยว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบนะอีกช่องหนึ่งก็เป็น target completion date นะเป็นเป้าหมายที่จะ complete นะครับว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ complete เมื่อไหร่นะดังนั้นเวอร์ชันใหม่แยกเป็น 2 ช่องนะ responsible ช่องหนึ่ง target completion date ช่องหนึ่งนะครับของเก่ารวมกันนะครับ ช่องต่อมาครับในส่วนของเก่าคือ action result ใช่ไหมฮะ action result ก็คือนะฮะหลังจากที่คุณมีการปรับปรุงแล้วหลังจากที่คุณมีการปรับปรุงแล้วนะฮะคุณต้องมีการประเมินเรื่องของ RPN ใหม่นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ช่อง action take effective date นะครับ action take effective date นะครับก็คือว่าเริ่มมีผลดำเนินการเริ่มมีการใช้ได้เมื่อไหร่นะครับนะในส่วนของ step 6ก็ใช้ชื่อเหมือนกันนะครับ action take นะ action take เหมือนกันนะฮะแต่มันเพิ่มเรื่องของ with pointer to evidence นะครับ ความหมายคือว่านะให้คุณชี้บ่งด้วยครับว่าหลักฐานในการ action ของคุณมีอะไรบ้างนะชี้บ่งหลักฐาน evidence นะครับนะรวมทั้งจะมีช่องเพิ่มอีกช่องหนึ่งคือช่อง completion date นะฮะนั่นคือช่องที่นะคุณเริ่มมีผลดำเนินการหรือเสร็จสิ้นจริง ๆ นะครับนะช่องที่ระบุว่านะเริ่มมีผลเมื่อไหร่นะครับ completion date นะครับนะดังนั้น step 6แยกเป็น 2 ช่องครับ action take with pointer to evidence 1 ช่อง completion date อีก 1 ช่องนะครับ ส่วนการประเมินนะฮะ SOD นะครับนะแล้วก็ RPN เดิมนะครับ ก็จะเหมือนกับเวอร์ชันใหม่คือ คุณต้องประเมินความรุนแรงใหม่ ประเมิน occurrence ใหม่ และประเมิน detection ใหม่นะครับนะประเมินใหม่เสร็จแล้วก็เอาทั้ง 3 ตัว SOD ครับ ไปเปิดตาราง AP นะครับว่านะหลังจากที่เรามีการปรับปรุงแล้วประเมินตัวเลขใหม่แล้วนะครับนะ AP ที่คุณได้นะมันตกอยู่ในโซนใดนะยังเป็น ความเสี่ยงสูงเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือลดระดับเป็นความเสี่ยงปานกลางนะซึ่งในส่วนของ ตาราง AP ใหม่นะครับหลังจากที่คุณ action นะฮะค่าความเสี่ยงต้องลดลงนะครับค่าความเสี่ยงต้องลดลงนะจากเดิมเป็นความเสี่ยงสูง High Risk ต้องอย่างน้อยก็ลงมาเป็นความเสี่ยงปานกลางหรือความเสี่ยงต่ำนะครับนะ ทั้งหมดที่พูดมานะครับก็จะเป็นความสัมพันธ์ของ แบบฟอร์ม FMEA 4th edition นะครับซึ่งผมเลือก ใช้ตารางของแบบฟอร์ม B-Boy นะครับนะ แบบฟอร์ม FMEA 4th edition นะที่สัมพันธ์กับ FMEA เวอร์ชันใหม่ดังนั้นถ้าคุณต้องการที่จะ transfer นะข้อมูลเก่านะ ของเวอร์ชันเก่านะครับเข้าสู่แบบฟอร์มใหม่นะก็ให้ดูตาม step นี้นะครับนะว่าในแต่ละ step ทั้ง step ที่ 1 ถึง step ที่ 6 นะครับมันสอดคล้องกับนะมันสอดคล้องกับช่องไหนบ้างของเวอร์ชันที่ 4 นะครับนะคุณก็สามารถที่จะดึงข้อมูลโยกข้อมูลลงมาได้นะครับนะซึ่งถ้าต้องการให้ข้อมูลมีความสมบูรณ์นะครับก็ เข้าไปดูในคลิป YouTube นะครับผมมีการแบ่งแยกเอาไว้แล้วครับว่าในแต่ละ step คุณจะต้องวิเคราะห์อะไรบ้างคุณต้องใส่อะไรบ้างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์แต่ทุกท่านนะครับนะอาจารย์พูดรวดเร็วเลยนะไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับอาจจะมีผิดบ้างหรืออาจจะสะดุดบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ให้มันเป็นแบบ real time เนาะไม่ต้องตัดแต่งใดๆนะฟังกันยาวๆนะครับนะถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนกลับมาฟังอีกรอบนึงนะครับหรืออาจจะติดต่อสอบถามทางอาจารย์ได้นะทางช่องทางที่ให้ไว้ใน YouTube นะครับนะ add ไลน์มาคุยกันได้หรือไป add ในแฟนเพจนะสอบถามมาได้นะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับสำหรับการ transition นะ FMEA 4th edition เข้าสู่ FMEA New Version นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับฟังในวันนี้นะครับขอบคุณครับ